โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของ Anime Dimension นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะคะ
นะคะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมก็มาอยู่กันใน map Anime Dimension กันซึ่ง map นี้เนี่ยเราเคยรีวิวไปเมื่อ 1 ปีก่อนในอีกช่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าในคราวนี้ก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้ว เพราะว่าทาง map เขาเนี่ยได้มีกิจกรรมต้อนรับช่วงวันฮาโลวีนนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนนะคะ มาดูในส่วนของตัวอัปเดตของเขากัน ว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโค้ดต้อนรับวันฮาโลวีนอีกด้วย ซึ่งน่าสนใจมากๆ แถมไอ้เจ้า map นี้นะก็เป็น map ที่เรารู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างสนุกเนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสกลับมาเล่นก็วันนี้ก็มีโอกาสกลับมาก็เลย มาทำการสรุปอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังละกันนะคะ โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเนาะ ส่วนคลิปวิดีโอนี้สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาจอย Discord ของทางเรานะคะ หรือว่าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆเกี่ยวกับ Guild Cookie Run Kingdom อะไรอย่างนี้นะคะ ว่าเราอยู่ในกิลด์ไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวทิ้งเอาไว้ที่ใต้ description แล้วกันเนาะ สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยแล้วก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนั่นเองสำหรับใครที่สนใจนะคะ โอเค แล้วก็คลิปวิดีโอนี้ขออภัยในเรื่องของเสียงของเราด้วย เพราะว่าเจ็บคอนะคะ ก็เสียงมันอาจจะแปลกๆในคลิปเลย ก็ขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันนะคะ โอเค ก็ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมต้อนรับวันฮาโลวีนของทาง map Anime Dimension กันเลยดีกว่านะคะ ว่าทาง map เขาเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนั่นเองนะคะ โอเค ทุกคนสำหรับใครนะคะที่ไม่เคยเล่นเจ้าตัว map Anime Dimension เนี่ยเดี๋ยวเราจะสรุปสั้นๆให้ฟังแล้วกันเนาะมันเป็น map ที่ว่าเราเนี่ยจะได้รับเป็นบทบาทตัวละครอนิเมะนั้นๆนะคะที่เราสุ่มได้ หรือว่ามีเนาะก็จะมีเป็นพลังของแต่ละตัวละครแล้วก็เอาไปลงพวก arena dungeon สู้บอสอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่มั่นใจแล้วว่าในที่มันผ่านมาเนี่ยเขาได้มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะคะ ก็มีอัปเดตเยอะแยะไปหมด แล้วก็แบบนี้เนี่ยภาพการโจมตีค่อนข้างสวยมากๆอีกด้วยเนาะในส่วนของกิจกรรมอัปเดตวันฮาโลวีนนะคะ ก็ในส่วนของเดือนตุลาคมเนี่ยวันที่ 31 ก็จะเป็นวันฮาโลวีนและเขาก็ได้มีกิจกรรมก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงวันฮาโลวีนนั่นเอง อย่างแรกเลย Limited Time นะคะ Halloween Dimension นะคะ ก็มาถึงแล้วก็ให้ทำการเคลียร์ในส่วนของตัว Dimension นะคะ ที่เป็นธีมฮาโลวีนนั่นเองเพื่อของรางวัลสุด Limited อย่างพวกลูกกวาดนะคะ ลูกอมการ์ดแล้วก็พวกของตกแต่งนั่นเอง แล้วก็มี character ระดับ Limited นะคะ ก็คือ Fluffy หรือว่า Luffy นั่นเองในร่าง Vampire King เนาะแล้วก็จะมีเป็นพวกแบบ costume แบบ Limited นั่นเองไม่ว่าจะเป็นคอนโนะนะคะแต่ว่ามาเป็นในส่วนของ skin มังกรลูฟี่ในร่าง skin ลิงนะคะซีโร่ใน skin ของฉลามเนาะ Vampire Queen อะไรอย่างนี้เป็นของเซเบอร์ลูฟี่ในร่าง Vampire King อันนี้เป็น limited นะคะคาเนกิเนาะอันนี้จะเป็นร่าง Phantom แล้วก็อิชินิอันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นตัวอะไรนะคะ แต่ว่าจะมาเป็นในส่วนของ skin ชินิกามินะคะแล้วก็มีการ setting พวก pause boost อะไรอย่างนี้เนาะมีธีมหน้าล็อบบี้ที่เป็นวันฮาโลวีน Halloween Dimension เป็นข้อความนะคะ High level level ที่สูงที่สุดเนี่ยในตอนนี้น่าจะเปลี่ยนจาก 40 เป็น 100 นะคะ แล้วก็พวกการ์ดแล้วก็พวกสัตว์เลี้ยงสล็อตเนี่ยจะทำการเพิ่มเป็น 300 อะไรอย่างนี้นั่นเอง เออ โอเค อันนี้ก็ระบบไม่ค่อยมั่นใจนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า อ่ะ อันนี้ login นะคะ เข้ามาครั้งแรกเลย อันนี้คือเข้ามาแบบว่า โอ้โห ไม่ได้เล่นนานอ่ะ ดูดิ ยังหน้าต่ออยู่แล้วเนี่ย มา ไหนดูซิ นี่เคยเล่นแล้วนะคะ เมื่อนานมาแล้วเนาะ ขออนุญาต setting ก่อนเลยละกัน ไปทำการ ปรับเอฟเฟกต์สักหน่อยค่ะ เพราะว่าภาพมันสวยเกินไป Hide Other Effect Turn off มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับภาพกราฟิกไหมบอกเลยนะคะว่าแบบนี้เนี่ยเขาภาพสวยมากเอาจริง ขออนุญาตหาให้หมดเลยละกัน โอเค เออ โอเคหาให้หมดฮะ มา อันนี้คือเราอยู่ใน private server เนาะ นี่เลยหน้าตาล็อบบี้นะคะ ให้เข้าสู่หน้าตาแบบธีมฮาโลวีนอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะมีเป็นพวกแบบต้นไม้พุ่มไม้สีส้มๆ อะไรอย่างนี้ล็อบบี้เขาสวยนะคะทำไปเล่นไป ดูซะก่อน นี่ฮะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ตรงนี้น่าจะมีกิจกรรมอีเวนต์วันฮาโลวีนนะคะ ก็จะมีเป็นคล้ายๆกับ Halloween Dimension เนาะ Candy Earn ในวันหนึ่งวันเนี่ยจะได้รับประมาณ 360 นั่นเอง ก็ทำการ reset ตามชั่วโมงที่เขาบอกนะคะ แล้วก็สามารถซื้อพวก candy ได้เนาะ หรือว่าส่ง gift ให้กับเพื่อนก็ได้ ซึ่งก็ตามนี้เลยตั้งแต่ 140 candy เนี่ยไปจนถึง 12,200 เอ้ย 12,000 นะคะ candy เลยขออภัยก็สามารถซื้อได้ด้วย Robux นะคะสำหรับใครที่รีบอยากได้ กิจกรรมจะจบลงในอีกประมาณ 40 วันข้างหน้านะคะ โอ้ก็อีกนานเลย พวกของขวัญนะคะ ก็จะได้รับจากการที่เราเนี่ยเล่นในนี้เนี่ยออนไลน์นะคะ โอเค Spend event currency in the gacha นะคะอ๋อ โอเค ก็คือถ้าเราเนี่ยเล่นตามเวลาที่เขาอยู่ในนี้นะก็จะได้พวก candy ไปฟรีๆเลย รวมๆก็หลายหลายอันอยู่นะอันจริง โอเค เคลมไปก่อน นี่ โอเค ส่วนกาชานะคะ โอ้โห กาชา skin ลูฟี่เหรอเนี่ยทำไมมันสวยจังอะดูสิคะคุณผู้ชม Grand Prize นะคะสำหรับ skin อันนี้น่าจะเป็น skin ลูฟี่ใช่ไหม Vampire King นะคะ 0.5%นะคะคุณผู้ชม มีค่าการันตีด้วยนะ อยู่ที่0/200 นั่นเอง Lucky Prize นะคะไอ้พวกนี้นะคือ 6%ก็จะมีเป็นพวกแบบ skin costume อื่นๆเนาะของตัวละครนั่นเองนะคะ ที่เข้าอยู่ในหน้าช่วงฮาโลวีนนั่นเอง ก็จะมีอยู่ 3 แบบนะคะจะมี normal prize ก็ได้มาเป็นพวกของอะไรอย่างงี้เนาะก็ 13.5%คือเยอะมากนะ Lucky Prize ก็จะมีโอกาสได้เป็นพวกมง หรือว่าพวก skin แล้วก็ไอเนี่ย โอกาสได้ยากสุดท้ายจะเป็น skin ของลูฟี่ Vampire King นั่นเอง ในการสุ่มเนี่ยจะใช้ candy อยู่ที่ประมาณ 70 นะคะ ต่อครั้งในการสุ่มเนาะ โอเค เข้าใจแล้วระบบการเล่นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูซิ เราสามารถเข้าไปเล่นได้เลยไหมเนี่ย Halloween Dimension อยากเราเข้าไปเล่นน่ะ เราสามารถลงไปได้เลยไหมเนี่ย ไหนดูซิDimension นี่ไง โอ้โห เลเวล 20 ขึ้นไปนะคะ โอ้โห อดเล่น ก็คือใครที่มีเพื่อนเนี่ยสามารถเชิญเพื่อนหรือว่าไปเล่นกับคนอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากเล่นเนี่ยต้องเลเวล 20 บวกขึ้นไป Oh my god โอ้อันนี้เขาก็เพิ่ม map มาเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เล่นมาหลายเดือนแล้วอะโอเคสำหรับใครที่อยากจะมาฟาร์มกิจกรรมนี้โดยเฉพาะต้องมีเลเวลอยู่ที่ 20 บวกขึ้นไป แล้วก็โหมดที่เหมือนเขาจะมีอยู่แค่โหมดเดียวนะคะ นั่นก็คือโหมด Nightmare โอ้โห น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะคะ แนะนำให้เล่นกับเพื่อน หรือไม่ก็ถ้าใครโหดๆเนี่ย น่าจะเล่นคนเดียวไหวอยู่แหละเอาจริงๆอยากไปเห็นนะว่ามันเป็นยังไง ไหนดูซิ Halloween Dimension นะคะเลเวล20 บวก โอเคฮะ เหมือนเขาจะแนะนำไว้ที่ 3 คนขึ้นไปเนาะสำหรับผู้เล่นก็สามารถมาลองเล่นกันฟาร์มกันได้นะคะ โอเค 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 ไหนดูซิสำรวจ map กันอีกสักนิดละกันนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากๆ นี่มีอะไรเพิ่มเติมอีก มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมเอ่ย อย่างแรกความเปลี่ยนแปลงก็คือเรากระตุกนะคะ เออภาพมันสวยมากอะภาพมันสีสดมากนะคะ แต่ว่าเรากระตุก โอเค อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ ไหนดูซิ quest มีอะไรมั่ง โอเค 50 gem daily โอเค เรียบร้อย ไหนดูซิร้านค้า Raid Shop นะคะ ฟรี 20 Raid Tokens เฮ้ยเอามาทำอะไรอะเอามาสุ่มเหรอ มีพวกแบบ skin limited อะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ตัวละครระดับ limited เอาว่ะ โอเค อีเวนต์ไหนมีอีกไหมโอเค รับไปเรื่อยๆฮะอยู่ในนี้AFK ได้นะเอาจริง complete weekly เราสามารถทำอะไรได้มั่งเนี่ย เราไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะคะ costume pet สัตว์เลี้ยง accessory เรายังไม่มีของอะไรเลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิ โอ้โห ฟาร์มแค่นิดเดียวเองอ่ะ โอเคทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลืมบอกไปเลยมันจะเป็นเกี่ยวกับพวกตัวยศนะคะ ซึ่งยศเนี่ยเขาก็ได้มีอัปเดตมาด้วย นั่นก็คือยศนะคะที่มีชื่อว่า Halloween King นั่นเอง ในหน้าตาของตัวข้อความยศตัวนี้เนี่ยมันจะไปอยู่ตรงทางด้านบนตรงชื่อของเรานะคะสำหรับยศนี้นะคะ Halloween King ก็จะหน้าตาแบบเป็นลูฟี่อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมีเป็นพวกธีมเข้ากับช่วงหน้าวันฮาโลวีนเลยบอกเลยนะคะว่าเท่มาก ในส่วนของวิธีการได้รับก็คือทำการเคลียร์ Halloween Dimension นะคะ ในหมวดนี้เนาะจำนวน 100 ครั้งนั่นเอง ถึงจะสามารถใช้ไอ้เจ้าตัวยศนี้ได้นะคะ เออ ก็สำหรับใครที่อยากได้ยศตัวนี้ก็สามารถไปเล่นไปหาฟาร์มเพื่อรับยศตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเนาะ โอเค คุณผู้ชมอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพวกข้อมูลอัปเดตนะคะของทางแบบ Anime Dimension ที่เข้าสู่เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เข้าสู่ช่วงวันฮาโลวีนก็สำหรับใครที่สนใจนะอยากจะมาลองเล่นหรือว่าอยากจะมาสะสม skin limited นะคะของพวกลูฟี่แวมไพร์คิง skin อื่นๆนะคะ ที่อยู่ในช่วงวันฮาโลวีนอะไรอย่างงี้นะก็สามารถมาทำการเล่นกันได้นะคะ เป็น map ที่สนุกมากๆนะจริงๆ แล้วก็ภาพสวยด้วย แล้วก็ก่อนจบคลิปกันไปนะคะ ตามที่เราบอกไว้เลยก็จะมีโค้ดหนึ่งนะคะ ที่ต้อนรับสู่ช่วงวันฮาโลวีนนั่นเอง ก็ในส่วนของโค้ดเนี่ยเขาจะมีชื่อว่าอันนี้เลยฮะ นี่โค้ดก็จะชื่อว่า Halloween นะคะคุณผู้ชมก็กด redeem ไปนะคะ เมื่อทุกคนกด redeem เนี่ยก็จะได้โค้ดมาเนาะก็ได้ของมาอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นพวก 100 gem 100 rate token all boost อะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถมาทำการกดใช้งานกันได้นะคะสำหรับโค้ด Halloween นั่นเอง หรือไม่ก็สามารถไป verify Twitter เพื่อรับในส่วนของพวกของอื่นๆ เพิ่มเติมไลค์กดไลค์กด favorite อะไรอย่างนี้ก็เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่สนใจอะเนาะโอเคสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเห็นเราเล่นเกมนี้ ก็ลองพิมพ์ไปที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยละกันเนาะก็เป็น map ที่เราเนี่ยรู้สึกว่ามันก็เป็น map ที่ดีมากๆอีก map หนึ่งเลยนะคะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะเอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม